ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ บ้านที่มีเทวดาอาศัยอยู่ บูชาท่านแล้วจะร่ำรวย พระพุทธพจน์วราภรณ์หลวงปู่จันทร์กุสโล วัดเจดีย์หลวงวรวิหาร อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ท่านได้สอนไว้ พระพุทธองค์ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกบุตรบูชามารดาบิดา ภายในเรือนนั้นของตระกูลนั้น ชื่อว่ามีพรหม ภิกษุทั้งหลาย ตระกูลใด พวกบุตรบูชามารดาบิดา ภายในเรือนนั้นของตระกูลนั้น เชื่อว่ามีบูรพาจารย์ ภิกษุทั้งหลาย ตระกูลใด พวกบุตรบูชามารดาบิดา ภายในเรือนของตระกูลนั้น ชื่อว่ามีบุรพเทวดา ภิกษุทั้งหลาย ตระกูลใด พวกบุตรบูชามารดาบิดา ภายในเรือนนั้นของตระกูลนั้น ชื่อว่ามีอาหุเนยบุคคล ภิกษุทั้งหลาย คำว่าพรหมก็ดี บุรพาจารย์ก็ดี บุรพเทวดาก็ดี อาหุเนยบุคคลก็ดี นั่นเป็นชื่อของมารดาบิดาทั้งหลาย เพราะเหตุไรภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุว่ามารดาบิดาเป็นผู้มีอุปการะมาก เป็นผู้ให้ชีวิต เป็นผู้เลี้ยงดู เป็นผู้แสดงโลกนี้ ตามพุทธโอวาทที่ยกมานี้ แสดงให้เห็นว่าความสำคัญของมารดาบิดาว่ามีอยู่แค่ไหนอย่างไร แต่เพราะความเป็นอยู่ระหว่างบุตรธิดาและมารดาบิดา ใกล้ชิดติดต่อคลุกคลีกันอยู่ทุกเช้าเข้านอน เลยกลายเป็นความเคยชิน ทำให้บุตรธิดามองข้ามความสำคัญของมารดาบิดาไปหมด ความวิสาสะคุ้นเคยมีทั้งคุณและโทษ ถ้าความสนิทคุ้นเคยเป็นไปพอเหมาะพอควร ท่านแสดงว่าทำคนที่ไม่เป็นญาติให้เหมือนญาติ แต่ถ้าความสนิทคุ้นเคยเป็นไปเกินประมาณ เป็นเหตุให้ความชะล่าใจ ท่านแสดงโทษว่าเป็นที่มาแห่งภัย เช่นเดียวกับบุตรธิดาที่ไม่รู้จักความสำคัญของพ่อแม่ หรือรู้แล้วแต่ไม่ได้ทำตามที่รู้ ทำให้เสื่อมคุณงามความดี และก่อทุกข์โทษเวรภัยให้แก่ตัวเองโดยไม่รู้ตัว ฉะนั้นถ้าโลกนี้จะปราศจากศาสนา ไม่มีผู้เป็นเจ้า ก็หาใช่ว่าจะขาดสิ่งที่ควรเคารพ หรือบุคคลที่ควรแก่การบูชา ไม่ความดีของมารดาบิดาคือศาสนาของโลก โลกนี้มีพระผู้เป็นเจ้าควรแก่การบูชาตลอดกาล นั่นคือมารดาบิดา บ้านหนึ่งตระกูลหนึ่ง ย่อมมีมารดาบิดา เป็นหัวหน้า เป็นผู้แนะนำพร่ำสอน เป็นผู้รับผิดชอบการนั้นๆ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่บุตรธิดา จะเชิดชูบูชาไว้ในที่สูง เชื่อถ้อยฟังคำ ปฏิบัติตามคำแนะนำพร่ำสอนของท่าน วิธีการขอขมาเทวดารักษาตัว เสริมให้เจริญรุ่งเรือง และแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลาย ตั้งนะโมสามจบแล้วว่า อิติสุขโต อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปฐวีคงคา พรหมเทวา อินทเทวา อังคเทวา อาคันตุกะเทวตา รุกขเทวาภาลี ชัยยะมังคลา อาจาริยัง อาจาริยเทวา มุนีสิทธิ มาตาปิตุโร อโรคเยนะ สุเขนะจะ ขมามิหัง สาธุ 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 ด้วยอานุภาพของพระพุทธเจ้า ด้วยอานุภาพของพระธรรม ด้วยอานุภาพของพระสงฆ์ ด้วยอานุภาพของพระรัตนตรัยทั้งสามประการนี้ ขอจงดลบันดาลให้บุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้ว ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาตินี้ ข้าพเจ้าขออุทิศบุญนี้ให้แก่เทวดาที่รักษาตัวของข้าพเจ้า ให้แก่เทวดาที่รักษาบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของข้าพเจ้า ให้แก่เทวดาที่รักษากิจการการค้าขายของข้าพเจ้า ถ้าท่านตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านมีสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป จงมีแต่ความสุขความเจริญ มีอาหารอันดี มีอาภรณ์อันเลิศ ขอให้ท่านจงมีภพภูมิที่สูงขึ้น และเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อได้รับผลบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอจงให้ซึ่งอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า และขอจงอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้า เมื่อท่านอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้าแล้ว ขอจงดลบันดาลให้ข้าพเจ้า จงมีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรืองและแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลาย จงมีความสำเร็จในหน้าที่การงาน การเงิน การติดต่อ การค้าขาย ขอให้ชนะศัตรูหมู่มารทั้งหลาย ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลาย และขอให้ข้าพเจ้าจงมีแต่โชคลาภอยู่เสมอ และสำเร็จดังที่ปรารถนาโดยเร็วพลันเทอญ ท่านผู้ฟังคะ เทวดาประจำตัวมีจริงหรือไม่ เทวดาประจำตัวมีจริงหรือเปล่า ครูบาอาจารย์ท่านได้เมตตาตอบว่า ถ้าจะนึกถึงเทวดาที่เดินตามต้อยๆ คอยเป็นองครักษ์พิทักษ์คุณตลอดเวลาละก็ แบบนั้นไม่มี ลองคิดดูถ้าใครสักคน สู้อุตส่าห์ทำบุญ จนเกิดเป็นมนุษย์ธรรมดา ถึงขนาดตายไปเสวยสวรรค์ได้ สุดท้ายเบื้องบนตกรางวัล โดยให้มาเป็นบริการคุ้มครองมนุษย์ตลอดเวลา ค่าจ้างก็ไม่ได้รับ อย่างนี้จะไปเป็นเทวดาทำไม เป็นคุณจะเอาหรือไม่ ถ้าทำบุญแทบตาย แล้วต้องไปกินบุญด้วยการเป็นเงาตามสิ่งมีชีวิตที่มีศักดิ์ต่ำกว่า อย่างเช่นลิงข้างบ้างชะนีบ้าง หากตอบว่าไม่เอา เทวดาคงไม่เอาเหมือนกัน และหากบอกว่าไม่เห็นจำเป็น เทวดาก็บอกว่าไม่เห็นจำเป็นเช่นกัน ฉันใดก็ฉันนั้น อย่างไรก็ตาม การช่วยเหลือกันข้ามมิติข้ามภพนั้นเป็นไปได้ ทำนองเดียวกันกับคุณที่อยู่ในภูมิมนุษย์ สามารถยื่นมือไปช่วยเหลือสัตว์ในภูมิเดรัจฉานได้ ตั้งแต่สัตว์เล็กอย่างมดไปจนกระทั่งสัตว์ใหญ่อย่างวาน โดยที่การช่วยเหลืออาจมาในรูปแบบต่างๆ เช่น หยิบยื่นสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นการช่วยเหลือชีวิตพวกเขาให้เกิดขึ้นราวกับปาฏิหาริย์ หรืออาจมาในรูปแบบของการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมที่กำลังแย่ หรืออาจมาในรูปแบบการนำพวกเขามาผสมพันธุ์กันเพื่อป้องกันการสูญพันธุ์ วิธีการเพิ่มอิทธิฤทธิ์ให้เทวดา คนทั่วไปมักจะคำนึงถึงเทวดาหรือเทพชั้นผู้ใหญ่ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เช่นพระอินทร์ ท้าวเวสสุวรรณ พระอิศวร พระพิฆเนศ พระอุมา พระพรหม โดยลืมว่ายังมีเทพเทวาอีกบางส่วนที่ยังอาศัยอยู่กับเราตลอดเวลา อีกทั้งคอยช่วยเหลือเราแทบทุกเวลา ศาสตร์เหล่านี้คนโบราณ โดยเฉพาะคนทางภาคอีสานจะไม่ละเลย จะใส่ใจมาก อย่างการปฏิบัติของคนแก่ทางภาคอีสาน มักจะเก็บดอกไม้สีขาว จำพวกดอกพุธ ทำเป็นขันห้า บูชาที่หัวเตียงเสมอไม่เคยขาดทุกวันพระ ความเชื่อของคนโบราณของพวกเขาที่ว่า บูชาของรักษา ของรักษานั่นหมายถึงเทวดาที่รักษาพวกเรานั่นเอง มีอะไรท่านก็จะคอยช่วยเหลือเตือนภัยต่างๆให้ มนุษย์มีกรรมก็จริง อาศัยอยู่ด้วยกรรมและผลของกรรม ไม่ควรไปงมงายเรื่องอื่นก็จริง แต่เรื่องเทวดาเป็นเรื่องมีจริงแน่นอน ไม่ควรละเลย ตราบใดที่เรายังไม่หลุดพ้น เรายังต้องพึ่งทุกสิ่งที่มีคุณ เทวดาก็มีคุณ มีโทษ เราจึงต้องทำให้ถูกต้อง เทวดาที่เกี่ยวเนื่องกับคนมากที่สุดได้แก่ หนึ่ง เทวดาประจำตัว ซึ่งมีทุกคนอาจมากน้อยแล้วแต่บุญบารมีของบุคคลนั้นๆบำเพ็ญมา ถ้าเป็นคนทำบุญบ่อย สวดมนต์ภาวนาบ่อย เทวดาจะมารักษาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สอง เทวดารักษาวัตถุ สิ่งของ เช่นเทวดารักษาพระเครื่อง วัตถุมงคล ที่เราใช้ รักษาวัตถุโบราณ เทวดารักษาสัตว์ที่มีคุณ ยกตัวอย่างเช่น ช้างม้าที่มีลักษณะพิเศษ สาม เทวดารักษาสถานที่ เช่นรักษาบ้านเรือน หรือเรียกว่าผีบ้านผีเรือนนั่นเอง พระภูมิเจ้าที่ เทวดารักษาห้องพระ เทวดารักษาตามวัดพระธาตุเจดีย์ สี่ รุกขเทพเทวดาที่อาศัยอยู่ในต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ที่มีกลิ่นหอม จำพวกไม้กฤษณา พิกุล หรือไม้ที่มีอายุยืน มีแก่น เทวดาจะมาอาศัยอยู่ ซึ่งมีบ้านหรือวิมาน ซ่อนอยู่ในต้นไม้นั้นๆ จะเห็นว่าเวลาคนไปทำลายต้นไม้มักเกิดโทษ หรือบางทีมีเรื่องเล่าในเขตนั้นๆ ว่าวันพระวันโกนมักได้ยินเสียงดนตรีไทยบ้าง เสียงคนพูดคุยกันบ้าง ชาวบ้านที่ไม่รู้จึงพานพากันกลัว แล้วลือว่าผีดุต่างๆนานา จริงแล้วเป็นเทวดา ทั้งสี่ข้อที่กล่าวมานั้น นี่คือเทวดาที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์มากที่สุด ให้คุณและโทษเราได้มากที่สุด ใครปฏิบัติถูกต้องมักร่มเย็นเป็นสุข ใครลบหลู่ทำไม่ถูกต้องมักพบกับความเดือดร้อน วิธีการปฏิบัติดูแลหรือเพิ่มอิทธิฤทธิ์ให้กับเทวดา หนึ่ง อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง เราควรไหว้เทวดาประจำตัว ด้วยบายศรีปากชามในวันเกิดของเรา เพราะอะไร เพราะว่าเทวดาจะเปลี่ยนการรักษาคนทุกรอบปี ท่านจะเปลี่ยนใหม่ หรือตัดสินใจที่จะไม่ดูแลเราต่อไป ดังนั้นควรมีสักการะเพื่อขอขมาหากได้ล่วงเกิน และเป็นการขอให้ท่านช่วยเหลือดูแลเราต่อไป ไม่ให้ทิ้งอะไรในเรา ไหว้ท่านไว้ที่หัวเตียงที่เรานอน ประมาณสามคืนจึงเก็บไปจำเริญ บายศรีหมายถึงเครื่องสูงที่ใช้สักการะมาตั้งแต่โบราณ เทวดาชอบมากที่สุดในบรรดาของไหว้ หากไม่นับของกินได้ สอง ถ้าจะให้เกิดความขลังมากหน่อย ก็ซื้อพวงมาลัยไหว้ที่หัวเตียงที่เรานอนทุกวันพระ หรือเก็บดอกไม้ห้าคู่ ใส่พานไว้ที่หัวเตียง เพื่อเป็นการสักการะเทวดาที่รักษาเวลาเรานอน และบูชาเทวดาประจำตัวเรา วิธีนี้คนอีสานโบราณจะนิยมทำมากที่สุด เวลามีเรื่องอะไร เทวดาก็จะมานิมิตบอกทันที และจะฝันแม่นมาก จากนิมิตเทวดา แต่ห้ามคือคนที่ไม่ใช่คู่ของเรา ห้ามขึ้นเหยียบ หรือนอนบนเตียงเด็ดขาด ลูกหลานก็ไม่ได้ สาม หาโอกาสทำบุญสังฆทาน ผ้าป่ากฐิน บุญใหญ่ๆ เช่น หล่อพระพุทธรูป บุญสร้างสะพาน สร้างสาธารณะกุศล ที่ให้คนใช้ได้มากๆ แล้วอุทิศให้แก่เทวดา แล้วเทวดาเหล่านี้ก็จะมีฤทธิ์มากขึ้นเรื่อยๆ จะช่วยดูแลเราได้มากขึ้น สี่ การบวงสรวงเทวดาด้วยของกินต่างๆ เวลาทำก็ทำไม่ยาก เอาช่วงเราสะดวก เทวดาในสี่ข้อที่กล่าวมานั้น ส่วนใหญ่ท่านกินได้ทุกเวลา ยกเว้นวันพระ บางองค์ท่านอาจจะถือศีลแปด งดกินอาหารในเวลาวิกาล เราจึงไหว้ท่านได้ทุกเวลา การไหว้ด้วยของหยาบจะเชื่อมระหว่างหยาบกับละเอียด ทำให้เทวดาช่วยงานเราในโลกหยาบได้มากขึ้น เพราะเทวดานั้นอยู่ในโลกทิพย์ ถ้าขาดตัวเชื่อมเขาจะทำงานยาก ของที่เทวดานิยมกินตั้งแต่โบราณ สืบมาจนถึงปัจจุบัน ก็เป็นจำพวกผลไม้เผือกมัน ผลไม้เราเลือกเอาสุกสวยงามไร้ที่ติ กี่ชนิดก็ตามกำลังทรัพย์ของเรา น้ำหวานชนิดต่างๆ เช่นน้ำแดงน้ำเขียว น้ำผลไม้ และจำพวกขนมหวานต่างๆ ส่วนอาหารคาวอย่างอื่นนั้น จะแล้วแต่ประเภทของเทวดา หากเราจะไหว้รวม เรียกท่านทั้งหมดมารับ ก็จัดให้ครบไปเลย เป็ดไก่หัวหมู กุ้งปู ต้ม หรือนึ่งสุกแล้ว ตามธรรมเนียมแต่โบราณแล้ว ท่านจะนิยมเอาของบวงสรวงทั้งหมดใส่ถาดหรือจานที่ไม่เคยใช้มาก่อน หากเคยใช้มาแล้วต้องเอาใบตองรองก่อน เพราะเทวดาท่านจะรังเกียจภาชนะที่ใช้มาแล้ว ถึงล้างดีสะอาด ท่านจะถือว่ามีเศษอาหารเก่าติดอยู่ จึงต้องใช้ใบตองรอง เพราะใบตองเป็นภาชนะที่ใช้ครั้งเดียว แล้วควรตั้งของทั้งหมดวางบนโต๊ะที่ปูผ้าขาวอีกที ถ้าไม่ปูผ้าขาวมันจะหมายถึงให้ผีธรรมดา หรือผีเร่ร่อนกิน ให้เทวดาต้องผ้าขาว เราไหว้เทวดาชั้นผู้น้อย แบบนี้ใช้โต๊ะไม่สูงมากก็ได้ หากเทพชั้นสูงต้องใช้โต๊ะที่ขาสูงมากขึ้น จนถึงระดับตาของคนไหว้ โบราณเขาเรียกการตั้งศาลเพียงตา หรือไหว้เทวดาแบบครบสูตร ทั้ง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน แต่เราเอาพอประมาณ เพราะเทวดาสี่ประเภทตามที่กล่าวมาท่านไม่อยู่สูงมาก และไม่มีพิธีรีตองมาก หากแต่เราเองต้องให้เกียรติท่านด้วย เทวดาที่รักษาวัตถุและอยู่ตามต้นไม้ ท่านชอบกินของคาว เช่นไก่ หัวหมู ส่วนประเภทอื่นๆ นิยมผลไม้ การไหว้บวงสรวงทำเองได้ง่ายๆ ไม่ต้องเชิญครูบาอาจารย์มาทำให้เสียเวลา ทั้งเขาและเรา เพราะผู้เขียนเองก็เคยเจอมา อาจารย์ผู้ทำพิธีบวงสรวงนั้น เชิญแต่ครูและเทวดาของตนเอง มากินเครื่องสังเวยบูชา ถือว่าเอาเปรียบมาก ของไหว้ก็ของเราแท้ๆ แต่เวลาเขาเชิญเอาเปรียบมาก เชิญแต่ครูของตนเองมารับ ในบทสวดไม่เชิญเทพเทวดาที่จำเป็นจริงๆเลยมารับ สุดท้ายใครได้พร ก็อาจารย์ผู้บวงสรวง ส่วนเราคนลงทุนซื้อของไหว้ขาดทุน เวลาเราเตรียมของครบ ก็ให้ไหว้พระสวดมนต์ สมาทานศีลก่อน จากนั้นจึงสวดบทชุมนุมเทวดาที่เป็นภาษาบาลี ใช้การอ่านก็ได้ จากนั้นก็เชิญท่านเป็นภาษาที่เราพูดนี่แหละ ว่าขอเชิญเทวดาที่รักษาข้าพเจ้าทั้งหมด รักษาบ้านเรือนที่อาศัยก็ดี รักษาวัตถุทุกชนิด รุกขเทวดาทั้งหมดในเขตนี้ รวมถึงเทวดาทุกท่านที่อยู่ในเขตนี้ จากนั้นเราก็ขอพรท่านให้อยู่เย็นเป็นสุข จากนั้นก็จุดธูปปักลงถาดอาหารเหล่านั้นถาดละหนึ่งดอก รอจนธูปหมดเราจึงลาของไหว้ เวลาไหว้จะสวดภาษาบาลีหรือไทยก็ได้ บอกท่านว่าลูกขอลาของอันเป็นมงคลเหล่านี้ จากนั้นจึงหยิบบางส่วนใส่ถาดเล็กๆ ปักธูปหนึ่งดอกไปวางนอกเขตบ้านเรา หรือทางสามแพร่ง เป็นการให้ทานสัมภเวสี จากนั้นของที่เหลือทั้งหมดก็แจกจ่ายกันไปกินเพื่อเป็นสิริมงคล NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ